เอาพูดถึงสวัสดิการ เมื่อวานนี้คุณจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ก็ขยายความเพิ่มเติมนะครับทุกผู้ชม
ค่ะ
เหตุจำเป็น รัฐมนตรีช่วยคลัง ที่นายกรัฐมนตรีสั่งการให้จัดระเบียบสวัสดิการแห่งรัฐอาสวัสดิการของรัฐ มันมีสวัสดิการมากมายซึ่งคนคนหนึ่ง อาจจะได้หลายสวัสดิการ เป็นต้นว่าคงจะมีการซ้ำซ้อนที่ผมเดานะ อาจจะเป็นผู้พิการด้วยสูงอายุไหม แล้วบางทีคนจนด้วยหรือเปล่า เพราะคุณจุลพันธ์บอกว่ามันมีข้อมูลว่าบางคนคนคนเดียว เดือนหนึ่งได้เป็นหมื่นเลย
อ่าค่ะ
ได้สวัสดิการแห่งรัฐเป็นหมื่น เพราะฉะนั้นมีเหตุจะต้องมีการยกเครื่อง โดยที่คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เมื่อวานนี้บอกนะครับว่าการจัดระเบียบสวัสดิการรัฐเพื่อลดความซ้ำซ้อน
ในเรื่องการให้ความช่วยเหลือค่ะ
รวมทั้ง
เพื่อหาแนวทางพิสูจน์สิทธิ์ให้คนที่จนได้รับสิทธิ์จริง
หลังจากพบว่ามีคนจนไม่จริง
แต่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐหรือ
บางจากนั้นบางคนได้สิทธิ์รวมกันแล้วเดือนละเป็นหมื่น
ใช่ก็เลยต้องมาจัดระเบียบทบทวนการได้รับสิทธิ์สวัสดิการรัฐใหม่ค่ะ
ปัจจุบันมีโครงการสวัสดิการแห่งรัฐมากกว่ายี่สิบรายการ
ซึ่งนอกเหนือจากการพิสูจน์สิทธิ์ที่ว่านี้แล้วเนี่ยค่ะการจัดทำข้อมูลของประชาชนที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะนำไปสู่การทำนโยบายภาษีก็คือ negative income tax
เพราะ
ถ้าข้อมูลประชาชนไม่ครบถ้วนมันก็เดินหน้านโยบายนี้ไม่ได้นะคะ
เพราะฉะนั้นจึงมีเหตุจำเป็นที่รัฐบาล
ต้องทบทวนข้อมูลประชาชนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อความเป็นธรรมและสอดคล้องกับความเป็นจริง
เนื่องจากที่ผ่านมา
ได้รับการร้องเรียนมากเลยว่าคนจนไม่จริงแต่ได้รับสิทธิ์โดยเฉพาะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนจนจริงกลับไม่ได้สิทธิ์ซึ่งท่านนายกมอบหมายให้กระทรวงการคลังรีบไปดำเนินการโดยเร็วที่สุด
ส่วนประเด็นเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจปลายปีเมื่อวานนี้คุณจุลพันธ์อยู่ที่ งานนี้ก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมอย่างที่เราตั้งข้อสังเกตไปน้องไบร์ท
ค่ะก็
ที่บอกว่า จะทำโครงการ ที่ยังไม่กำหนดชื่อนะ เอาเป็นว่าคล้ายๆเราเที่ยวด้วยกันคนละครึ่ง
ค่ะ
หลังจากแอลเหนือคนละครึ่ง ที่ท่านนายกติติงว่ามันเล็กไปไหม
อืม
แล้วก็ดูมันจะจำกัดไปไหมแค่หมื่นสิทธิ์
ค่ะ
และช่วยคนละสี่ร้อย
ค่ะ
กระทรวงการท่องเที่ยวคุณสรวงศ์เทียนทองบอกว่าจะไปทำแพ็กเกจมาเสนอใช่ไหม
อืมค่ะ
โมเดลก็จะคล้ายๆกับเราเที่ยวด้วยกันคนละครึ่ง หมายความว่าจะมีการ ให้ประชาชนคนที่จะเที่ยวเนี่ยออกเงินครึ่งหนึ่ง แล้วรัฐออกให้ครึ่งหนึ่ง จะต้องใช้เงินทองเท่าไหร่อย่างไร คุณจุลพันธ์บอกว่ารอมาหารือกับกระทรวงท่องเที่ยวแต่เงินเนี่ยมันมี
ค่ะ
เพราะมีอยู่เท่าไหร่นะที่คุณจุลพันธ์บอกเมื่อวันก่อน
หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันล้าน
โป๊ะเลย
เงินมีเยอะ
หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันล้านผมนี่จำได้ มันเป็นเงินที่เป๊ะๆเอาไว้สำหรับโครงการดิจิตอลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาทของปีงบประมาณนี้
เฟสสอง ค่ะ
ปีหกแปด
ค่ะ
เอ้า ข้อสงสัย จะเอาเงินดิจิทัลวอลเล็ตหมื่นหมื่นมาใช้ชวนเที่ยวหรือเปล่า
อืม
เอาเมื่อวานนี้คุณจุลพันธ์ปฏิเสธบอกเงินมันเยอะมันมีหลายกอง
ใช่ คือยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะ ไอ้แสนแปดหมื่นบาทไอ้แสนหนึ่งแสนแปดหมื่น
เจ็ดพันบาท
ล้านบาทเนี่ยที่จะเอาไปทำเนี่ยค่ะ ยังไม่ได้ข้อสรุปพูดกันไปเอง มันจะมากระทบกับเงินจำนวนนี้หรือเปล่าที่จะไปทำดิจิตอลวอลเล็ตเฟสสองเนี่ยยืนยันว่าไม่กระทบ เพราะยังไงก็ต้องเดินหน้าทั้งสองโครงการไม่เกี่ยวกันค่ะ
อาคุณจุลพันธ์พูดเอง แสนแปดหมื่นเจ็ดพันล้านแต่เมื่อวานแกขยายความว่ามันมีหลายกองงบกลางก็มี
ค่ะ เออแหล่งเงิน
หรือจะใช้งบประมาณกระทรวงการคลังก็มี
ค่ะคือแหล่งเงินของความเป็นรัฐบาลมันมีหลายทางเลือกอยู่แล้วค่ะช่องทางเนี่ยมีค่อนข้างมาก
ส่วนดิจิทัลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นจะให้หมื่นหรือให้ครึ่ง หรือให้เป็นเฟสทีละห้าพันให้รอการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่นายกเป็นประธานอีกทีหนึ่งนี่ยังไม่ประชุมกันเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ก็มีความสับสนนะครับว่าจะเป็น ใช้แหล่งเงินจากไหนผมต้องเรียนว่ายังไม่มีข้อข้อสรุปนะครับแต่ว่าช่องทางของรัฐบาลเนี่ยมีค่อนข้างมาก
ครับ
แล้วก็ดูถึงเม็ดเงินว่ามันใช้จำนวนเท่าไหร่
ครับ
ใช้มากใช้น้อยอย่างไรนะครับถ้าใช้ในในระดับที่ มีความจำเป็นก็อาจจะมีช่องทางหลายช่องทั้งงบประมาณปกติทั้งงบกลางหากใช้น้อยก็งบประมาณในส่วนของกระทรวงเองในการบริหารจัดการก็ทำได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมาดูกันอีกทีนึง
เห็นบอกว่าจะหยิบ เห็นว่าจะมีการเอาเงินหนึ่งหนึ่งจุดจุดแปดแสนล้านมามาใช้อะไรเงี้ยมันจะมันก็
ยังยังไม่ได้มีข้อสรุปครับอันนี้สรุปไปกันเอง
มันจะกระทบกับไอการใช้เงินกับพวกเออเฟสสองของพวกคนละครึ่ง
ต้อง ยังยังไม่มีข้อสรุปเพราะฉะนั้นไม่ใช่ครับ
เฟสสองหมื่นนะ จะกระทบไหมครับคิดว่า
ไม่กระทบครับแต่ยังไงก็ต้องเดินหน้าโครงการทั้งสองโครงการอยู่แล้วไม่เกี่ยวครับ
คือมีมีเงินหลายก้อนใช่ไหมพี่หนิม
แหล่ง
แหล่งเงิน
แหล่งเงินของ ความเป็นรัฐบาลมีหลายทางเลือกอยู่แล้วเป็นปกติถูกต้องครับ
อ่า แล้วตัวเลขไม่ไม่อาจจะไม่ใช่สองจุดสองจุดสี่หมื่นล้าน
ไม่ใช่ครับยังไม่มีข้อสรุปครับ
คาดว่าจะถึงไหมครับหรือไม่ถึง
ไม่น่าถึงครับ เพราะ สองจุดสี่ เนี่ยต้องเข้าใจว่าเป็นการกระตุ้นครั้งนั้นเนี่ยห้ารอบไม่ไม่ต่ำกว่าห้ารอบถ้าผมจำไม่ผิด
อ๋อได้ขอเรื่อง Entertainment Complex ตอนนี้ไปถึงไหนครับจะเชิญเสนอ
ก็อยู่ในขั้นตอนที่ทางกระทรวงการคลังเตรียมส่งเรื่องเข้าครม.
Entertainment ลงไปก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวมามีความคืบหน้า อ่าเป็นนั้นว่าตกลง มีเงินหลายกอง
ค่ะ
ยังไงก็จะทำคู่กันไปใช่ไหม
ค่ะ
และไอ้ไอ้เราเที่ยวด้วยกันคนละครึ่งที่ว่านี้เนี่ยนี่ตั้งก่อนนะเขายังไม่เคาะชื่อใช่ไหม
ยังค่ะ
ก็ใช้เงินไม่ถึงหรอก
ใช่ค่ะ คือตอนแรกมีคำถามว่า สองหมื่นสี่พัน ล้านเนี่ยใช้เท่านั้นไหม คุณจุลพันธ์เลยบอกว่าไอ้ สองหมื่นสี่พัน ล้านของรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยคือทำห้าเฟสค่ะ แล้วก็มีหลายขั้นหลายตอน มันไม่ใช่การกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งเดียว
อ่ะ